โอเคก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม World of Tanks Blitz นะครับ ไม่ได้อยู่ในเกมนะ อยู่ข้างนอกเกมนะครับ ก็อยู่กับข่าวสารที่จะเพิ่มขึ้นมานะครับ ไม่ต้องแปลกใจว่าเสียงมันแบบนี้นะครับ เพราะว่าเพิ่งตื่น ตื่นมาอัดคลิปเลย หลังจากที่นั่งดู stream เมื่อวานถึงประมาณตีสองกว่าๆตื่นมาปกติผมจะเป็นอย่างนี้แล้ว เสียงจะกลับเป็นเหมือนเดิมเข้าที่ประมาณบ่ายๆนะครับ <coughs> ปุ่มแพ้แล้ววันนี้นะ ซึ่งก็คุณสามารถไปย้อนดู stream ก็ได้นะครับ แต่จริงๆเนื้อหาใน stream อ่ะ อ่าพวกข่าวพวกนี้เขาสรุปไปหมดแล้วนะครับ เท่าที่จะสรุปได้เนาะ คั้นแต่เนื้อออกมานะครับไม่เอาน้ำนะ ซึ่งก็จะมาพูดกันนะครับ เกี่ยวกับ อีเวนต์เดือนหน้าที่จะเกิดขึ้นนะว่ามีอะไรบ้างเรามาดูกันที่อีเวนต์อันแรกนะครับ จริงๆมันเหมือนจะ มันเหมือนอาจจะไม่ใช่อีเวนต์นะ มันจะเป็นเหมือนภารกิจ login เฉยๆ ก็คือเราจะต้อง login ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงยี่สิบห้านะครับ และต้องเล่นด้วยนะหนึ่งตาเพื่อที่จะเอากล่องมานะครับ ซึ่งในกล่องพวกนี้นะครับทั้งยี่สิบห้ากล่องเนี่ยมันก็จะมีชิ้นส่วนของ แอล ที สี่สามสอง ซึ่งก็เป็น แอล ที ธรรมดาคันหนึ่งที่เหมือนเบอร์เกอร์แบนๆนะครับไอ้ต้มบอกไว้มันคือเบอร์เกอร์แบนซึ่งก็เป็นรถฟรี ซึ่งอีเวนต์นี้จะ run ยาวนะครับจนถึงคริสต์มาสอย่าลืม login แล้วก็เล่นวันละตานะครับ ก็แล้วแต่จะชอบนะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มอีเวนต์จริงจัง แล้วก็ต่อมาที่ Snow Globe ใน Blitz Post บอกว่า Snow Globe เนี่ยมันจะมาวันที่ สิบห้านะซึ่ง Snow Globe ในรอบนี้ดูจากภาพนี้เอาละกัน มีลายพราง มี boost มีของตกแต่งประกอบ มีกล่องเกลือนะครับ ไอ้กล่องสีเหลืองนี่คือเกลือแท้จริง แล้วก็พื้นหลังที่ไม่ได้มีมูลค่าอะไรนะครับ ลายพรางเดสเมาส์สองลายที่สวยมากๆ แล้วก็รถที่มันแจกนะคือ เอ ซี หก Different ตัวนี้ไปเช็ค stat มาไม่เก่ง เอ็ม สี่สิบเอ็ด Bulldog เก่งกว่า เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็ต้องเอา Snow Globe ซึ่งรถใน Snow Globe นะครับก็ตรงมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับตาม leak ตั้งหลายเดือนก่อนนะครับก็คือ Lion ซึ่งมันก็จะใช้กฎหลักการแบบเดิมก็คือกล่องขวาเนี่ยจะเป็นกล่องที่ใช้ฟรีกล่องซ้ายจะเป็นกล่องที่ใช้ทอง ซึ่งฟรี เอ็กซ์ พี เนี่ยถ้าเราอิงตามแบบเดิม ก็คือ ห้าหมื่น อี เอ็กซ์ พี เปิดได้หนึ่งกล่อง แต่กล่องแรกจะฟรี แล้วก็การเปิดครั้งถัดไปมันจะเป็น ห้าหมื่น อี เอ็กซ์ พี นะฟรี เอ็กซ์ พี อ่ะเราก็ต้องกดไปเรื่อยๆนะครับทั้งหมด ห้าสิบ กล่อง รวมกันเป็นทั้งหมดสองล้านห้าแสนดาวทอง ถึงจะหมด stack แรก แล้วเมื่อหมด ห้าสิบ กล่องที่ใช้ ห้าหมื่น เนี่ย มันก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกให้กดเรื่อยๆ ซึ่งของในกล่องที่ใช้ ฟรี เอ็กซ์ พี เนี่ย ก็จะมีเป็นแบบนี้นะครับ เป็น boost เกลือ ซึ่งเราจะได้พวกนี้อยู่แล้วนะครับ ส่วนมากเราจะได้ boost กับทองแค่ ห้าสิบ เมื่อคืนที่นั่งดูซานบอกว่า ร้อยหนึ่ง นะ แสดงว่าปีนี้ลดเหลือครึ่งเดียว แล้วก็มีโอกาส drop Snow Globe อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำอาจจะต้องกดเยอะมากนะครับ แล้วก็เป็นไอใบประกาศนียบัตรกล่องซ้ายสุดเกลือ แล้วก็เป็นกล่องนี้ ซึ่งกล่องนี้มันจะเป็นแบบนี้ ข้างในมันก็จะมีของตกแต่งแล้วก็ skin ซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรเลยเพราะว่าถ้าได้ดูน่าจะมีแทบทุกอันแล้ว ส่วนกล่องที่ใช้ทองข้างในก็จะมีของคล้ายๆกัน ซึ่งการกดกล่องอันนี้นะครับที่ใช้ทองเนี่ยเราจะต้องกดทีละ หนึ่งพัน ทองนะครับแล้วเก็บอันนี้คือตั๋วนะครับซึ่งตั๋วเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถกดได้ฟรีรอบหนึ่งนะครับก็คือกด ห้า ครั้งแล้วฟรีครั้งหนึ่งเหมือน Snow Globe ปีที่แล้ว แต่เมื่อเรากดฟรีไปแล้วนะครับราคาทองจะเพิ่มเป็น สองพัน ก็หมายความว่าเราจะต้องใช้ทองมากขึ้นในการกด คือถ้าเกิดว่าผมใช้หมดไปหนึ่ง stack แรกนะครับก็คือ ห้าพัน ทองนะเปิดได้ ห้ากล่อง แล้วก็เปิดกล่องฟรี หนึ่ง กล่อง ก็คือตอนนี้ผมใช้ ห้าพัน ทอง ผมเปิดได้ หก กล่อง มันก็จะเพิ่มขึ้นเป็น สองพัน แล้วผมก็กดได้อีก ห้า กล่อง สองพัน ห้ากล่องเท่ากับ หมื่นหนึ่ง ก็คือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ย ผมจะกดได้ สิบสอง กล่อง ซึ่งก็โอ้โห ถือว่าแพงอยู่นะ และที่สำคัญคือเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้เยอะด้วยนะครับ Snow Globe เนี่ยอาจจะ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็อาจจะ <laughs> ไม่รู้สิ ถ้าเรากดอยู่ที่ สิบสอง กล่องเนี่ย โอกาสออก Snow Globe คือประมาณลูกหนึ่ง แต่ปกติมันจะไม่ค่อยออก และเดี๋ยวมันก็จะเพิ่มไปเรื่อยนะครับ ราคามันจะเพิ่มขึ้นไปอีก เพิ่ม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 ขึ้นไป แบบเต็มที่ เพราะฉะนั้นก็ต้องหาทองให้เยอะเท่าที่จะเยอะได้ อันนี้เป็น เอ สี่สิบหก Different Stat ผมไปเช็คมาแล้ว ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีแรงพอที่จะไปเอา Snow Globe เอ สี่สิบหก ก็ไม่แย่เท่าไหร่ เพราะว่าปืนมันก็นิ่งนะครับ ปืนนิ่งและที่สำคัญคือลูกทอง เอ สี่สิบหก เนี่ยเป็น เอช อี แปลกใจเหมือนกันนะ ลูกทองตัวนี้เป็น เอช อี นะครับ เจาะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง อาจจะมากกว่านั้นก็ได้ เพราะว่าในคลิป stream ไม่ได้ใส่เสริมเจาะ ก็เจ๋งดีนะ สามารถเจาะแบบ แอล ที บางๆได้ ก็อันนี้เป็นรถที่ได้จากใน Snow Globe นะครับ ก็คือ Lion แต่ใน stream เรียก Leon ก็แล้วแต่จะเรียกแล้วกัน ซึ่งก็ดูอีกทีว่าเราควรจะเรียกอะไรนะครับ ถ้าเรียก Lion ผมก็คงจะไป Circle of Life แต่ถ้าเรียกว่า Leon ผมคงจะเป็น S Kennedy แทน ซึ่ง stat ของเจ้าตัวนี้ ถ้าให้พูดง่ายๆ มันก็คือ Leopard หนึ่ง บวกกับ Carlo สี่สิบห้า ที กลายเป็น Lion ผมอยากได้มาก เพราะว่าลูกเล่นมันเยอะ และใน Snow Globe นะครับ มันก็จะมีโอกาส drop ซึ่ง Lion นะครับ โอกาส drop จะอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันน้อยที่สุดแล้ว Carlo ยังมากกว่า ก็เลยแบบรู้สึกว่า โอ้ลูกสองลูกไม่น่าจะไหวนะครับ ต้องเยอะกว่านี้นะ แล้วก็รถทุกคันนะครับที่ได้ซ้ำนะครับ จะเป็นทองทั้งหมด แล้วก็อีเวนต์ถัดมาที่มาใกล้กันนะครับ แทบจะมาวันเดียวกันเลย แต่ยังไม่ยืนยันว่าจะมาวันไหนนะครับ ก็คืออีเวนต์ Death Mouse อันนี้เป็นรถที่ออกมาใน Steam จริงๆแล้ว ชื่อว่า Mouse Tank ตัวนี้เป็นรถถัง tier เก้านะครับ Medium Hybrid Nation ความพิเศษของคันนี้ก็คือมี สอง ปืน แล้วก็มี Tracer Shell ซึ่งปืนเป็นปืน หนึ่งร้อยสิบ ทั้งคู่ ปืน หนึ่งร้อยสิบ นะ ให้นึกถึง Concept วัน บี เอฟเฟกก็คือแสงสีเสียงจัดเต็ม ซึ่ง Event Death Mouse นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะ ผมยอมเข้ามาดูใน stream นะครับเพื่อที่จะได้ให้รู้นะว่าเป็นอีเวนต์แบบไหนนะครับอีเวนต์ที่เราคุ้นชินกันนะครับอีเวนต์ Hololive อีเวนต์ไอ้ Lightbringer นะครับซึ่งรถ Maus Tank เนี่ยมันจะ drop ที่เลเวล ยี่สิบเก้า หมายความว่าคือคุณต้องเติม ซึ่งเขาก็เขียนไว้ว่าเราเพียงแค่ spend เงินแค่ สิบ ยู เอส ดอลลาร์นะครับก็ประมาณ สามร้อย กว่าบาทนะครับ สามร้อยสี่สิบ ถ้าถ้ามาอยู่ในเกมนี้ก็จะประมาณ สามร้อยสี่สิบเก้า ก็แล้วแต่ชอบนะครับ แต่ที่สำคัญคือผมน่าจะซื้อแน่ๆนะครับ แต่น่าจะวันหลังๆเลย ก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่ฮาอย่างหนึ่งก็คือมันจะมี สอง ปืนอย่างที่พูดไปเมื่อกี้ มันจะมีปืนที่เป็นนัดเดียว แต่ damage แรงกว่า แล้วก็เจาะแย่กว่า กับปืนที่เป็นปืนเหมือน Annihilator นะครับ คือยิงปังปังปังปืนมันฮานะครับ ผมบอกแล้วว่าตัวเนี้ยผมไม่เอามาเล่นจริงจังแน่นอนนะ ผมเอามาเล่นฮาอย่างเดียว แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ ที่ผมควรจะพูดตั้งแต่แรกเนาะก็คือ Quest Loyalty นะครับ ที่มันเคยแจก Up Panther ถ้าจำได้ รอบนี้ก็แจกเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะชื่อว่า สวา Panzer ห้าสิบแปด นะครับ มันก็คือ Panzer ห้าสิบแปด มุ้ยแหละ แต่แค่ว่าย้อมดำเฉยๆแล้วก็เป็น collector ที่แย่กว่า ก็ต้องรอดูอีกทีว่ามันโอเคแค่ไหน แต่เท่าที่ดูจากใน stream ที่พี่แกเล่นแล้ว ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ เช็ค stat ก็ถือว่าต่ำกว่าปกตินะครับ ต่ำกว่า Panzer ห้าสิบแปด อีก เพราะฉะนั้น Panzer ห้าสิบแปด ดีกว่า แต่ที่สำคัญนะครับ ใน ไอ ดี คุณจะต้องเล่นเกิน สองหมื่น ตานะครับ quest นี้ถึงจะเด้งนะ ซึ่งถ้าเรามาดูนะครับจาก Event Death Mouse นะ มันก็จะมีอันนี้ อันนี้ผมยังไม่เข้าใจมันคืออะไรนะ แต่เห็นบอกว่ามันจะเป็นกล่อง ซึ่งกล่องนี้ก็ไม่รู้เป็นกล่องแบบไหน แล้วก็เป็นลายพราง Death Mouse นะครับ ข้างบนเนี่ยคือลายพรางที่แจกใน Event Snow Globe ส่วนด้านล่างเนี่ยคือเป็นลายพรางที่ได้จาก Event Death Mouse โดยตรงนะครับ และไอ้ไอ้ลายพรางอันเนี้ยลายพรางที่ดูจืดๆเนี่ย มัน drop ที่เลเวลสี่สิบ นะครับ ไกลมาก แต่เป็นลายพราง legend ที่ใส่ได้ทุกคัน <laughs> งง งงเหลือเกิน แล้วก็ลงรถใหม่นะครับ ก็รอไปแล้วกันนะ น่าจะเดือนหน้าแหละครับ นะ ลงรถเดือนหน้า แล้วก็รถก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ รถก็หนาบ้างไม่หนาบ้างนะ แล้วแต่ตัวเจาะนะครับ แพ้ เจ็ดศูนย์สี่ แพ้ ที ดี นะครับ มี Reaction Pack ก็สวยดี แล้วก็จะมีภารกิจนะ ที่น่าจะขึ้นมากลางเดือนเหมือนกันนะครับ ก็คือทำ damage สี่แสนห้าหมื่น นะครับ เพื่อที่จะได้รถถัง tier แปด ฟรี มีเวลาให้ทำ สิบ วัน แต่เราจะรับรถได้นะครับ ก็คือมกราวันที่ สิบเจ็ด ก็คือรอเดือนหนึ่งครับ เพื่อที่จะได้รถทำใจครับ มันมาวันที่ สิบห้า เล่น สิบ วัน อ่ะ เล่น สิบ วันคือ ยี่สิบห้า รับอีกที สิบเจ็ด มกราก็รอไปยาวๆ เขาบอกว่ามันก็จะมี free gift นะ มีของฟรีวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ก็ ก็ต้องลอง login ดูนะครับว่ามีอะไรเนาะ ก็ไม่ได้มีอะไรแล้วเนาะสำหรับอีเวนต์อันนี้ ก็ไว้แค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับอีเวนต์นี้นะ ก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ